วันนี้มีทั้งหมด
ก็โอเคนะ
17 ลุคด้วยกันค่ะ
ถามจริง
เจง
จริง เออ
เฮ้ยรูปนี้ดี
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ได้
อยากจะให้ย้อนประวัติแชท ทุกอย่าง fix ไว้หมดแล้วถ่ายแป๊บเดียว17
ได้เดี๋ยวมึงเจอกูเมาบ้างได้ ได้เดี๋ยวมึงเจอกู
สวัสดีครับทุกคนเลย วันนี้มาถ่าย photoshoot นะครับผมนี่ก็เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ยังไม่ได้เขียนคิ้ว
เนี่ยแหละ
ทุกคนรู้หมดเลยว่าแบบเป็นจริงๆแล้วเป็นคนไม่มีคิ้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะมาถ่าย photoshoot นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงแล้วใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วก็กินข้าวแต่งหน้าทำผม ช่วงแรกๆของการทำฟันอะถ้าเรากินอาหารที่มีสีอะ เงี้ย
มันจะติด
มันจะติดสีฟัน ซึ่งทุกคนคงไม่อยากเห็นตอนสิงถ่ายแล้วก็แบบฟันสีแดงอะไรเงี้ย
สีส้ม
สีมักกะโรนีอะเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ
เอาไงคะ
และนี่นะครับก็คือเซตลุคแรกของเรานะครับไป
เป็น The Mask
วันนี้มีทั้งหมด
ก็โอเคนะ
17 ลุคด้วยกันค่ะ
ถามจริง
เจง
จริง เอาจริงๆพี่เจกับสิงโตใครแบบว่าติดเกมกว่ากันเนี่ย
สิง
อืม
สิงถ้าเกิดว่ามีเกมที่เล่นแบบติดลมหน่อย สิงสามารถเล่นยาวได้ข้ามวันข้ามคืน
คือเจนอะถ้าว่างบางทีก็ไม่หยิบขึ้นมาแต่สิ่งคือขึ้นรถหรือว่างตอนไหนก็คือหยิบมือถือขึ้นเล่นเกมตลอด
ตลกไม่เคยเล่นเกมในรถ
แล้วถึงขนาดที่ว่า นัดกับเพื่อนเข้าดิสแล้วก็แบบว่าเวลานี้ต้องเวลานี้เท่านั้นอะ
แต่ดีนะ
ไม่ปกติอะเวลาเราทำงานมันจะมี breakdown ในการวางตารางถูกปะ
ใช
มันจะมีแบบว่าเอ้ยเวลาเลิกงานเราจะอยู่ประมาณนี้อ่ะเราก็ตีซะ
่
late ไม่เกินประมาณชั่วโมงอ่ะ
โอ้แต่เราทำงานมาเนี่ยเราไม่เคยมีงานไหนที่เลทไม่เกินชั่วโมงเลยเนาะ
แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดว่าเราหายไปคนนึงมันเท่ากับว่าทีมทั้งทีมหรือว่าคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็เดือดร้อน
ไม่อยากเป็นตัวถ่วงเนาะ
สิงโตพร้อมมากนะคะเกมต่างๆนะคะพรีเซนเตอร์ต้องเข้าเลยนะคะ
เล่นเก่งเล่นไม่เก่งไม่รู้รู้แต่ skin ผมครบอ่ะ
เอ้ย skin ทอง
อามี
เดินในเกมนี้ก็คือทุกคนต้องทักเธอเธอ skin สวยจัง
จริงๆถ้าถามความสามารถพิเศษสามารถพูดได้เลยเรื่องเล่นเกมจ้ะ
ไม่ครับความสามารถพิเศษสิ่งคือการอดนอน เราสามารถกินยาแก้แพ้ที่คนเขาบอกว่าง่วงมากๆเราสามารถฝืนได้ เราจะง่วงแค่เกมแรกเท่านั้นพอเกมต่อมาหัวร้อนปุ๊บเราหายง่วงเลยไม่ชนะไม่เลิก
เป็นไงจ้าน้องสิงห์ถ่ายเซตแรกเสร็จเหนื่อยไหม
คือสิงห์ไม่คุ้นตัวเองคือปกติอาจจะเป็นคนผมสั้นทุกคนจะไม่เคยเห็นสิงห์ใน part ของการที่ผมยาวประมาณเนี้ยปกติแล้วอ่ะสิงห์จะเป็นคนขวัญพายุหมุนซึ่งเวลาผมยาวอ่ะมันทำผมยากมาก
ขวัญกระเจิงแหละเขาเรียกขวัญกระเจิง
คือมันทำผมยากมากครับแล้วมันทำให้เวลาแบบทำผมออกมาแล้วแบบเดี๋ยวหัวฟูเกินไปเดี๋ยวดูโทรมอะไรเงี้ยครับทรงสุดท้ายที่ไว้ผมยาว ก็คือยาวแบบกลางหลังครับนี่คือครั้งสุดท้ายที่ไว้ผมยาวแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือตัดสั้นตลอด
อ่ะไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
อยากจะให้ย้อนประวัติแชท ทุกอย่างฟิกไว้หมดแล้วถ่ายแป๊บเดียว11
ได้เดี๋ยวมึงเจอกูเมาบ้างได้ ได้เดี๋ยวมึงเจอกู
ลุคที่สามให้ดูเป็นไงครับ
ลุคที่3แล้วครับ
เป็นแบบธรรมชาติแต่ก็ไม่ธรรมชาติเหมือนที่คุยกันเมื่อกี้
ไม่มีอะไรดูเป็นธรรมชาติ เพราะถ้าธรรมชาติจริงๆก็คือลุคเมื่อเช้านี้ก่อนแต่งหน้า
อันนั้นคือธรรมชาติ
ลงโทษ ตอนนี้เรา move ออกมาถ่าย outdoor กันนะครับผมซึ่งตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกก็อารมณ์ประมาณ 2-3 องศา 2-3 องศาจะครบ 32 คืออะไรผมงงตัวเองแล้วตอนนี้ <laughs> งงตัวเองแล้ว ยังไหวอยู่ไหมครับพี่
พี่สิงห์นะครับ
ครับ
ยังไหวอยู่ไหมครับ
อ๋อเมื่อผมลอง <laughs> ตอนนี้จิตลอยไปที่เตียงที่ห้องแล้ว ความลำบากของการถ่ายงานอะไรแบบนี้นะครับคือพยายามฝืนตาให้เราดูสดใสทั้งๆจริงๆเราง่วงมาก
ข้างในตาติงโหน่งมากไม่เหลือแล้ว
ข้างในคือแบบว่าตาลอยแล้วล่องลอย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ลุคผมหยิกที่เราไม่เคยทำกันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง
พี่พอทำหยิกปุ๊บว่าพอออกไปถ่ายปุ๊บพี่เจนจะบอกว่า
ได้แต่
แต่เจนว่าเปลี่ยน
ตรงดีกว่า
แกล้งพี่เจนอีกแล้ว
ช่วงเมาพี่เจน
แต่ถ้าอย่างเงี้ยจะต้องแบ่งผมให้เป็นไม่ได้แบ่งครึ่งกลางต้องแบ่งผมแสกข้างให้อีกข้างนึงมาเยอะกว่าเดิม
ใช่
เพราะว่า
เชฟ
เพราะหลังจากนี้เราจะเป็นมัดนี่แล้วก็เป็น texture
อันนี้ยังไม่ได้อะไร
จะมัดข้างหลัง
พี่วินต้องเอาตรงนี้ ให้มัน
ได้เดี๋ยว
ไม่งั้นมันจะหยิกไม่เท่ากับฝั่งนี้
เดี๋ยวสิงห์บอก inner พี่วินให้ ตอนนี้ inner พี่วินบอกว่าอย่าเพิ่งยุ่งยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวนะ
ได้ แต่ว่าเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
ได้
ตรงนี้มันไม่หยิก
ได้แต่ได้ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะยังไม่เสร็จค่ะ
โอเค
ได้เลยค่ะเชฟได้เลยค่ะเชฟ
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ได้
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ลุคที่ 5 นะครับผมจากทั้งหมด 17 ลุคครับ
ทำไมเสียงไม่สดใสเลยอ่ะ
<laughs> สดใสมากเลยครับ ตอนนี้มี energy เหลือหล้นเหลือหล้นคืออะไรวะเหลือล้น
จริงๆเราก็ทำ photo album ให้น้องสิงห์นะครับตั้งแต่อันแรกๆเลยสิงโตที่ทุกคนรู้จักก็คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทุกคนถึงรักน้องนะน้องเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้แต่ด้วยความอะไรก็ได้อะทีมงานต้องทำการบ้านหนักเหมือนแบบเราก็อยากเห็นวิวัฒนาการของสิงห์ที่มันเปลี่ยนไปในทุกๆครั้งที่เราทำส่วนอันเนี้ยคอนเซ็ปต์มันก็จะเป็นอะไรที่สิงห์ดูโตขึ้นเพราะน้องเรียนจบแล้วนะครับแล้วก็อยากให้น้องอ่ะดูหล่อในหลายๆแบบหล่อเข้าถึงง่ายหล่อ cool หล่อเนี้ยบหล่อขี้เล่นอยากทำให้แบบกระชากใจแฟนๆทั่วโลกเลยเดี๋ยว17ลุคจะเห็นว่าเปลี่ยนชุดเยอะมากบางทีแบบแต่งหน้าอยู่ก็คือแบบหลับคามือช่วงเวลาที่แต่งหน้าคือช่วงเวลาที่น้องได้นอนเพราะฉะนั้นน่ะกว่าน้องจะทำผลงานในแต่ละอันน่ะก็คือใช้พลังงานมากอยากให้ทุกคนแบบติดตามน้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องดีกว่าเนาะฝากสิงโตนี่ไม่ต้องฝากแล้วเขาเป็นคนมีความสามารถแล้วก็มีอะไรให้ค้นหาเยอะเลย จ้า